ค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนัดแรก แต่ว่ายังไม่เป็นทางการประชุมไปเมื่อวานนี้นะคะก็มีการหารือถึงแนวทางในการแถลงนโยบาย ต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติ รวมไปถึงชี้แจงแนวทางการทำงานของรัฐมนตรี ขณะที่นายกรัฐมนตรีเองนะคะเมื่อวานนี้ก็สวมชุดไทยพระราชทานค่ะเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาล เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนการเข้าประชุมค่ะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ใช้ทำเนียบรัฐบาลเป็นสถานที่การประชุมครม.ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นนัดพิเศษอย่างไม่เป็นทางการนะคะ โดยพลเอกประยุทธ์ค่ะได้สวมเสื้อชุดพระราชทานผ้าไหมสีฟ้า แล้วก็ขึ้นไปสักการะองค์ท้าวมหาพรหมแล้วก็พระภูมิเจ้าที่ประจำทำเนียบรัฐบาลเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็ทักทายกับสื่อมวลชนด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มทีเดียวเมื่อวานค่ะไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
ท่านนายกสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
ช่วยกันน่ารักทุกคนแหละนักข่าวอ่ะ
ท่านนายกครับ
เช่นเดียวกับรัฐมนตรีท่านอื่นๆนะคะที่เดินทางมาประชุมต่างก็พร้อมใจกันสวมเสื้อชุดพระราชทานเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นการต้อนรับการเข้ามาทำงานภายในทำเนียบรัฐบาลท่ามกลางความรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดทีเดียวค่ะ โดยพลเอกประยุทธ์นะคะได้เน้นย้ำในที่ประชุมครม.ถึงแนวทางในการขับเคลื่อนประเทศ ที่จะเน้นความโปร่งใส สร้างค่านิยม 12 ประการให้คนในชาติ แล้วก็ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ ทางด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะคะว่าการประชุมครม.ครั้งนี้ยังไม่เป็นการประชุมอย่างเป็นทางการ แต่เป็นการทำความเข้าใจในเนื้อหาของการแถลงนโยบายต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ในวันที่ 12 กันยายนที่จะถึงนี้ก่อนเข้าบริหารราชการแผ่นดินค่ะ รวมถึงหารือถึงการเตรียมตัวปฏิบัติภารกิจของรัฐมนตรีแต่ละคน การซักซ้อมความเข้าใจวิธีการทำงาน รวมไปถึงขั้นตอนทางธุรการต่างๆ เช่นการยื่นบัญชีทรัพย์สินและก็หนี้สินต่อปปช.ค่ะ
ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงแม้ไม่เป็นทางการมีขึ้นที่ตึกสันติไมตรี แต่สำหรับการประชุมครั้งต่อๆไปเนี่ยก็จะไปใช้ตึกบัญชาการชั้น
ค่ะ
5 เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของการวางระบบนะคะแล้วก็เชื่อว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีความพร้อมแล้วก็เสร็จสมบูรณ์